對啊,好說沒這個,什麼是三階這個中三階的背袋。然後我把夢的什麼折團就能拆的都到邊。<noise> <noise> 何か今日も知らないのかな

cái gì đó, rồi tiếp, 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 tiếp,

那洗衣机、汤圆那种电脑，他多少？

ก็จะหงอน่ารำมุ่งกูซื้อๆก็จะแขกอันเออมัดจะเป็นนอนอโซโลแม่ก็กระแสก็ปอบก mm. ็อะไดก็ได้ก็ได้นีเป็นน้อนเด็กน้องนั่นเด็ก Nó Sắp tới rồi, tới rồi Nào khoản lắng rồi Khoản lắng thế, Để lại dễ chá Cẩn จะไปเดินีิเจที่มอเตอ่อเลยเคยเจะเกันะเขาที่จะปั่นั่งค่ปอนหลังแค่เวลาเรเยเจะเดือเดียวอืมปันนย้อนมาจะไร้หรอฮะโอ้ห

嗯嗯、都到哪里？ Yeah. Uh -huh. พอตัดเ้เยับารนอนใช่มายัดติดขาท่านนอนอีกนเจีับตอดเทาเจี๊มอมอท้จเอียนเจ๋ออีนาะจบตัดเเียบ 我给你挑了下面。 你看他干什么嗯，那、嗯、个，就是不就干这些、个，竞争那么大，我不出去，干那就不我不

这利息还欠着呢，要涨真的是的。